ถอดออก เป็นอีกคันที่มาถอดรุ่นบูชยางออกครับสำหรับ fortuner คันนี้ ใช่ครับถอดรุ่นบูชยางออกแล้วมาอัปเกรดนะครับเป็นรุ่น Ball joint เลือกสีดำแบบเดิมสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota fortuner ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะครับเคยติดตั้งของเราไปพักใหญ่ๆแล้วแหละ ติดตั้งรุ่นบูชยางไปนะครับวันนี้ได้โอกาสก็เลยเข้ามาอัปเกรดครับจากรุ่นบูชยางมาเป็นรุ่น Ball joint มาถึงนะครับเราก็ถอดตัวแขนตัวบูชยางออกนะครับ ซึ่งตำแหน่งนะครับซ้ายขวาและตำแหน่งจุดกลางที่เป็นจุดเชื่อมนะครับเราสามารถใช้ของเดิมได้เลยครับไม่ต้องแก้ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นครับเอาชุดแขนเดิมออกแล้วก็เอาชุดแขนใหม่ใส่เข้าไปได้เลยครับเมื่อถ่ายเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับ สีดำเหมือนเดิมเพิ่มเติมดูคือดูเนียนนะดูกลืนมากขึ้นเพราะด้วยลักษณะแขนที่เป็นลักษณะกลมมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมีความหนาเพิ่มขึ้นครับลูกค้าก็ใช้ฟอกเหมือนเดิมครับหน้าหลัง เสร็จแล้วออกมาทรงเดิมเพิ่มเติมคือช่วงล่างที่เปลี่ยนไปครับถามลูกค้าว่าแตกต่างไหมระหว่างของเดิมของเก่าลูกค้าบอกดีเลยครับรู้สึกได้ กระชับแต่นุ่มกว่าเดิม สลิงนุ่ม Ball joint นุ่มจริงนิ่งจริงครับผม